ซินแสบาร์โค้ดชีวิตสวัสดีครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ยังคงมีดาวย้ายอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเดือนไหนก็ตามนะครับจะเป็นเดือนแห่งความรักหรือเดือนแห่งความเศร้านะครับดาวก็ไม่สนใจนะครับย้ายตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ช่องของเราก็จะมาเตือนสติทุกๆคนนะครับให้รู้ทันดาวย้ายนั่นเองนะครับสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะมีดาวย้ายทั้งหมดเนี่ย3ดวงด้วยกันครับแต่ว่าจะมีการย้ายถึง4ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอยู่1ดาวครับที่จะย้ายมากกว่า1ครั้งใน1เดือนนั่นเองครับก่อนที่จะมาฟังนะครับก็อยากให้ทุกคนรู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องก่อนนะครับวิธีการง่ายมากๆเลยครับก็กดเปิดมือถือมาเข้าไปที่ LINE นะครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับโดยใส่แอดนะครับสัญลักษณ์แอดนะครับ ZINZAE นะครับหรือว่าแอดซินแสนั่นเองครับเสร็จแล้วก็จะเห็น LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิตนะครับก็กดเพิ่มเพื่อนนะครับจากนั้นก็กดที่ปุ่มผูกดวงครับเราก็จะเข้าไปสู่ในกระบวนการลงทะเบียนนะครับก็จะมีแค่การใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดแล้วก็จังหวัดที่เกิดนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือต้องใส่โค้ด456นะครับใส่โค้ดนี้แล้วจะได้ใช้งานฟรี30วันครับหลังจาก30วันแล้วไม่มีการตัดเงินอัตโนมัตินะครับสามารถหยุดใช้งานได้โดยอัตโนมัตินะครับไม่มีการไปเรียกเก็บเงินใดๆทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้เลยนะสบายใจได้ 100% เลยนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ได้ใส่โค้ดนะครับจะใช้ได้เพียงแค่7วันเท่านั้นนะครับถ้าใส่เรียบร้อยลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับสิ่งที่เราจะได้รู้ก็คือเราจะได้รู้ลัคนาราศีที่ถูกต้องครับเพื่อที่เราจะได้ฟังไม่ผิดแล้วก็จะได้เอาไปใช้วางแผนชีวิตได้จริงๆนั่นเองครับลัคนาราศีเมถุนครับในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับมีดาวที่จะย้ายดวงแรกเลยนะครับก็คือดาวพุธหมายเลข4ครับเข้ามาที่ตำแหน่ง3นาฬิกานะครับส่งผลตั้งแต่วันที่5กุมภาพันธ์ถึงวันที่22กุมภาพันธ์ครับซึ่งตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งโรคภัยครับหมายเลข4เนี่ยเกี่ยวข้องกับอวัยวะอะไรในร่างกายบ้างนะครับก็คือเกี่ยวข้องกับปากฟันระบบทางเดินหายใจนะครับอันเนี้ยพอมันเข้าตำแหน่งโรคภัยเนี่ยแน่นอนครับคุณก็ต้องระวังความเจ็บป่วยอย่างที่ผมบอกครับถ้าเป็นวัยหนุ่มสาวอาจจะปวดฟันเจ็บฟันอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปถอนฟันอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นวัยรุ่นหน่อยหรือวัยทำงานหน่อยนะครับก็ระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องปากนะครับเช่นร้อนในหลอดลมหลอดเสียงนะครับรวมไปถึงความจำด้วยนะครับเลข4ก็หมายถึงเรื่องความจำด้วยนะครับก็รับปากนัดใครไว้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดช่วงไหนจำไม่ค่อยได้หรือว่าช่วงไหนเนี่ยไม่ได้พกโทรศัพท์ที่มันมี calendar บันทึกได้นะครับก็ให้ระวังนะครับก็จะเกิดความเสียหายได้นั่นเองนะครับโดยเฉพาะการไปพูดคุยในวงสังคมหรือที่ไหนก็ตามนะครับ4หรือดาวพุธเข้าโรคภัยเนี่ยนะครับแปลว่าคำพูดเนี่ยมันสร้างศัตรูนะครับคำพูดนี่มันวอนให้ป่วยนะเวลาเราจะป่วยได้ไงครับเราไปพูดแล้วเราจะป่วยได้ไงครับก็โดนเขาตบกระบาลเอานะครับหรือไม่ก็โดนเขาอัดเอานั่นเองนะครับแต่ว่ามันจะเบาบางนะครับไม่แรงมากครับถ้าตำแหน่งนี้มีเลข2อยู่นะครับเพราะว่า4เจอ2เนี่ยก็จะเป็นดาวคู่มิตรกันนั่นเองนะครับแปลว่าคู่เป็นที่รักก็จะใช้เสน่ห์รอดตัวมาได้ว่างั้นเถอะนะแต่ถ้าเกิดสมมติว่า4ไปเจอ8นะครับอันนี้ไม่ดีเลยนะครับอันนี้ถือเลยว่าค่อยเตรียมตัวเลยนะครับก็อาจจะมีปัญหาเจอกับโรคที่ไม่คาดคิดได้ครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวอาทิตย์นะครับเข้าตำแหน่งความเจริญนะครับซึ่งเป็นตำแหน่ง2นาฬิการาศีกุมนะ เป็นตำแหน่งของช่องราศีกุมนะครับนะ แต่ว่าช่องนี้เองเนี่ยสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยคือช่องความเจริญนะครับความเจริญแล้วเลข1เข้ามาจะเจริญยังไงก็ต้องบอกเลยว่าเจริญแบบนี้ครับแปลว่าเดือนนี้อะไรที่ทำอยู่สิ่งที่ทำเป็นประจำอยู่เนี่ยนะครับมันนำพาให้คุณเนี่ยได้โอกาสใหม่ครับแล้วก็เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนตำแหน่งก็เป็นไปได้นะครับแต่แน่นอนว่าเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นนั่นเองครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องไปดูว่าในช่องนี้มีดาวอะไรอยู่ครับถ้ามีดาวที่เป็นเลข5อยู่นะครับแปลว่า1เจอ5เป็นดาวคู่มิตรกันผู้ใหญ่มาอุปถัมภ์เลยนะครับโอ้โหดีงามมากๆเลยแต่ถ้าเกิดสมมุติว่ามีดาวอังคารอยู่นะครับซึ่งก็คือหมายเลข3นั่นเองนะครับแปลว่าอะไรครับแปลว่าช่วงเวลาแบบนี้นะครับมันจะไม่เจริญได้ก็เพราะไอ้การที่ไปทะเลาะกับคนอื่นเนี่ยแหละนะครับต้องระวังเลยนะครับดาวดวงต่อไปนะครับก็คือดาวศุกร์หมายเลข6นะครับย้ายเข้ามาในตำแหน่ง1นาฬิกานะครับแล้วก็ส่งผลกับเรื่องการงานโดยตรงเลยนะครับเลข6เนี่ยหมายถึงเรื่องเสน่ห์การเงินความรักนะครับแปลว่าการงานจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นนะครับต้องเสริมเสน่ห์สักหน่อยครับเวลานี้นะครับถ้าเป็นคุณผู้ชายนะครับก็เช่นอาจจะไปตัดสูทแต่งตัวให้ดีขึ้นถ้าเป็นคุณผู้หญิงก็คือแต่งตัวให้มันเหมาะสมกับกาลเทศะนะครับเวลาไปพบลูกค้าหรือว่าไปพบ partner นั่นเองนะครับก็จะช่วยส่งเสริมให้การงานดียิ่งขึ้นนะครับพูดง่ายๆว่าเหมือนเขาเมาหมัดนะครับแต่คราวนี้เขาเมาชุดนะครับก็คือเขาเห็นเราแต่งตัวดีเห็นเราแต่งตัวเหมาะสมนะครับให้เกียรติเขาเนี่ยอะไรมันก็คุยง่ายนะครับที่ต้องระวังก็คือระวังว่าช่องนี้มีหมายเลข7หรือเปล่านะครับถ้าช่องนี้มีหมายเลข7จะกลายเป็น6 7ความเจริญไม่ต้องพูดถึงการงานนี่ไม่มาเลยนะครับอันนี้ก็คือย่อยยับไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าเกิดช่องนี้มีหมายเลข3อยู่นะครับ6เจอ3เป็นดาวคู่มิตรกันนะครับโอ้อันนี้กอดคอกันเพื่อนเกลอเลยนะครับก็ส่งเสริมกันในเรื่องงานให้มากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองครับปิดท้ายนะครับก็คือดาวพุธหมายเลข4นะครับดาวพุธหมายเลข4นะครับจะย้ายเข้ามาในตำแหน่ง2นาฬิกานะครับอันนี้ก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับมีการพูดคุยเจรจาใช้มนุษยสัมพันธ์ให้เป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ส่งเสริมให้เกิดความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะถ้าใครมีเลข2อยู่ในช่องนี้ด้วยนะครับก็ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยครับสำหรับคนที่มีเลข8อยู่นะครับก็จะไม่ดีกับดาวพุธนั่นเองครับอันนี้คือทั้งหมดของดาวย้ายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับเป็นยังไงกันบ้างครับก็เป็นทั้งหมดของดาวที่ย้ายในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราอยากได้รายละเอียดนะครับต้องเพิ่มเพื่อนทาง LINE @ซินแสครับ ZINZAE กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดให้เรียบร้อยครับใส่โค้ด456ครับเราก็จะได้อ่านแบบเจาะจงดวงของเราจริงๆซึ่งละเอียดกว่าที่ฟังมาเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ได้ภาพรวมแล้วกว้างๆนะครับแต่ว่าอันนี้เราจะอ่านแบบละเอียดเจาะจงได้เลยนะครับที่สำคัญระบบ LINE ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเนี่ยถ้าคุณเข้าใจนะครับแชร์ต่อให้เพื่อนเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้จากการดูดวงได้ด้วยนะครับก็ฝากเอาไว้นะครับใครที่ยังไม่ได้ใช้ซินแสนะครับผมแนะนำนะครับรีบใช้ด่วนเลยนะครับเพราะว่าซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติแชร์ได้สตางค์ครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า 10 ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย 100% เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน Line ไปที่เพิ่มเพื่อน add LINE เมื่อเข้าสู่หน้า Line ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี 30 วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา